สุดท้ายแล้วจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากคู่นี้เลย
ยุ่นต้นค่ะ
กมลอ่ากมลแล้วก็คิมค่ะเชิญจ้า
เชิญจ้า
อ่า
สวัสดีค่ะซอสวัสดีค่ะเฮีย
เขามาในชุดแต่งงานนะ ชุดสุดท้ายนะ
และฉันขาวเหมือนกับเขาเราขาวกันหมดเลยนะวันนี้เออ
เออเออเราขาวกันหมดเลยนะคะ
นะคะ
อืมฉลาดนักนะคนสวย
เรา เออ
เออฉันชอบฉันชอบอันนี้
นะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างอ่ะวันนี้จะมาโชว์ซีนไหนให้แฟนๆได้เห็นกันคะ
ค่ะเกิดอ่ะภูษณุวงศาวณิชกร
เออหัวเราะอะไร
เป็นซีน
ปีสี่เนาะ
ซีนซีนง้อแล้วกัน
โอ้ย
นะ
ซีนงอได้ไหม
ได้สิ
ซีนอ้อน
แฟนคลับบอกว่าไม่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 ได้
ไม่ได้ไม่ได้ก็ได้โซ
ต้องได้นิดนึงอะไรอะไรซีนงอเหรอ
เออ ทำไมถึงเลือกซีนงอ
เออ
รู้สึกว่ามันเราสองคนรู้สึกประทับใจสิ่งนี้ที่เห็นแล้วมันแบบมันยิ้มอะไรอย่างเงี้ย
อ่าหรือว่าเอ๊ะเราได้ยินข่าวมาว่าก่อนก็ก่อนที่จะเข้ามันก็เลยแบบว่ามันมีคนงอนคนง้อกันจริงไงก็เลยเข้าเข้าไปหน้าเซตปุ๊บมันก็เลยจร
อ่า อะ
ิ
อะ
งอ่าอะไรหรือเปล่าอ่า
อะไร อะอะ อะคือณวันนั้นคือณวันนั้นที่ถ่ายวันที่ถ่าย
ในวันนั้นในวันนั้นในวันนั้นหรือเปล่าว่าเออ
เหมือนพี่ไปเขารู้เลยพี่ไปเขาอยู่ในเหตุการณ์เยอะนะเรื่องนี้นะ
น้องมันอาจจะแบบงอนงอนพี่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยในวันนั้นอะไรอย่างงี้เออ
เออเออ หรอเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านั้นเกิดอะไรขึ้น
เธอเธอให้เขาเก็บบรรยากาศเดี๋ยวเราค่อยมาเดี๋ยวค่อยมาเจาะเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาขยี้ต่อทีหลังนะจ๊ะอ่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมซีนสดของกมลแล้วก็คิมกันเลยค่ะ
เดี๋ยวค่อยมาขยี้ต่อ เฮ้ยเขาจะง้อกันยังไงนะ
คิม
นี่คุณคุยงานเสร็จแล้วเหรอ
ยังนายยังไม่นอนเหรอ
อ๋อยังอ่ะผมก็นั่งดูหนังดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยอ่ะ
รอฉันอยู่สิ
เปล่าผมไม่ได้รอผมก็จะไปนอนแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปนอนแล้ว
ไปนอนไหมล่ะเดี๋ยวฉันไปส่ง
อ๋อไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวผมไปเองได้คุณจ้องผมขนาดนี้เนี่ยคุณไม่สิงผมเลยเหรอ
คิมฉันขอกอดนายหน่อยได้ไหม
จะกอดก็กอดดิคุณถามอยู่นั่นแหละ ทำอะไรเนี่ย
ถึงฉันไม่ขออนุญาตนาย นายก็หมูฉันอยู่ดี
ไปคุณปล่อยได้แล้วผมจะขึ้นไปนอนแล้วไปทำงานได้แล้วไป
ไปส่งฉันหน่อยได้ไหม ที่รถนะ
คุณก็เดินไปเองไม่ได้หรอเนี่ย
ก็ฉันอยากให้นายไปส่งไง
คุณก็ปล่อยมือผมก่อนสิเดินไปเองของคุณได้
จะบอกอะไรให้นะ จะให้ฉันอุ้มนายไป ฉันก็ไหว
คุณไม่ต้องมาทำอะไรแบบนั้นเลยนะอย่าอย่า
ปล่อย ไปไหนไปไหนกลับมากลับมา
ตาย
กลับมาโอ้ตาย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 อุ้มไปไหน
ตายตายตาย
เออ งงมากนะ
เราอะจริงๆตลอดเลยนะพ่อ
เออพ่อ
เรามัน
พ่ออุ้มไปไหน
เราชอบเอาเรื่องงานมาบังหน้าตลอดเล
ขึ้นรถ ขึ้นรถ
เอออ่ะเป็นไงซีนนี้ซีนนี้อ่ะพอได้แสดงกันสดๆแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
ย อ่ะภูษณุ
เหมือนย้อนกลับไปดู อี พี นั้น อี พี แบบว่าดูแล้วมันก็เขินนะฮะ
อื ม อืม
เออ มันเขินจริงเพราะว่ามันในในในนั้นมันดูจริงหรือว่ามันเป็นเพราะเราจริง
ในชีวิตจริงมันดูจริงเออ
จริง
เออไปไม่ถูกแล้วนะคะเออ
ยังไงล่ะของเราต้นทำไมถึงแบบว่าหลังจากเล่นซีรีส์เรารู้สึกไงบ้าง
เออ
คือรู้สึกว่าเหมือนเล่นซีนนี้มันไม่เหมือนกับตอนถ่าย
ค่ะ
รู้สึกเหมือนกับว่าเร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 าเหมือนกับคือถ้าในในซีรีส์ตอนจริงเราอาจจะยังไม่ยอมเขานะแต่ว่าพอมาเล่น
อืม ซีซีรีส์ตอนเดี๋ยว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 
เดี๋ยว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  ซีรีส์ตอนจริงยังไม่ยอมแสดงว่าตอนนี้
ซีรีส์ตอนจริงอาจจะยังไม่ยอมเขาอ๋อที่ในกองวันนั้นก็เลยยังไงนะคะต้น
เออวันนี้ยอมยัง
วันนี้ยอมยอมแล้ว
คุณซอ
ฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้
เรามาเป็นบาทหลวงกันเถอะ
<laughs> ฉันเป็นคีโมกับพี่พิมพ์ได้ไหม
ได้เราทำได้เออ
เออ วันนี้อ่ะถือว่าวันนี้ก็คือถือว่าไม่รู้จะไปไหนต่อเลย
มันเขินอ่ะคุณโซคุณโซเขินคุณโซต้องหายใจคุณโซหายใจก่อนก่อนที่จะทำหน้าที่
เขินเนาะ เออ เขินจริงเอาเขินจริงเพราะว่า
เธอดูเขินจริง
เราอยู่ในหลายช่วงช่วงช่วง moment ของเขามาเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้แบบ
ใช่ไหม อืม น่ารัก
อย่างตอนอย่างตอนอุ้มเราว่าไม่มีตอนที่ซ้อมกัน
ใช่ เพราะว่าเอาจริง
ใช่ไหม
ๆว่า
อีพ่อ
เราคิดในใจว่าพ่อ
เรื่องจริง เออ
ตัวพ่ออะก็คือแบบว่าเป็นคนที่แบบอุ้มน้องแบบว่านานๆทีอุ้มเพราะว่ากล้ามเราแต่วันนี้คือแบบอุ้มเหมือนแบบเบามากเบามากยังไงซิทำไมวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นมันเบาขึ้นหรอหรือว่าอุ้มบ่อยไม่ออกกำลังกายไง
อ่ะ เออ ออกกำลังกายกับ
อ๋อ
เออเวทอะไรเงี้ยคือถ้าเห็นในซีนแรกเนี่ยอาจจะอุ้มอุ้มแล้วแบบแขนสั่นอุ้ยวันนี้เบามากเลยทำไม
เวทกับเออ อ่ะใช่ วันนี้ดูหวิวเมื่อกี้
ยังไงสิพ่อ
น่าจะอุ้มบ่อย
อู้เอาคำตอบเราเลยเราอุตส่าห์แก้ทาง
อุ้อุ้มที่ไหนเธอไปอุ้มกันที่ไหนเดี๋ยวเราให้ฟังก่อนนะ
อุ้มที่ไหน
ซ้อม
ตรงนี้เราจะไม่ปล่อยผ่านนะคำถามนี้เราจะถามจนกว่าจน้กว่าจะตอบนะ
ต้องขยี ค่ะ
ไปอุ้มกันที่ไหน
ยังไงคะหายใจลึกๆพ่อ
อ่าหายใจก่อนแล้วตอบนะ
พ่อหายใจ
ก็ซ้อมอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อ่
ซซ้
ฮะ
า
อมกันที่ไหนได้ซ้อมทำอะไรประเด็นคือซ้อมทำอะไรซีรีส์จบแล้วอุ้มซ้อมอุ้มทำไม
ซ้อม
เอาหน้าเอาหน้า
เอา
เอา <laughs> เอานะ
อ๋อ ซอโอเคไหมซอโอเคไหม
ต้นบอกเอานะ
ซอซอซอดูซอดูไม่ไหวแล้วซอดูไม่เออเออ
เออ ซ้อมโอเคเนาะโอเคเนาะโอเคเนาะอ่าอ่ามีอะไรอยากจะบอกมาสำหรับตัวละครของเราทั้งสองคน
อ่ะ อ่ะเชิญซอก่อนบ้าง
อืม
ครับผมก็ขอบคุณคิมนะครับที่เป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่สำหรับผมอะยากมากแต่ว่าเออวันนี้เราก็แบบว่าทำมันได้แล้วแล้วก็เราก็เข้าใจในตัวละครตัวนี้แล้วก็อยากจะขอบคุณตัวละครตัวนี้ที่ทำให้ผมมีวันนี้ทำให้ทุกคนชอบทำให้ทุกคนแบบว่า
อืม
รักในตัวละครนี้แล้วก็ทำให้ตัวละครนี้เนี่ยได้มีความสุขกับตัวละครกมลครับผม
เขาเก่งมากใช่ไหม
ครับ
น่ารักอ่ะคุณยุนคุณยุน
ไม่อยาก ยังไงคะ
ก็ขอบคุณตัวละครกมลมากฮะเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ท้าทายตั้งแต่อ่านนิยายแล้ว
ค่ะ
แล้วมาท้าทามให้ผมเล่นก็แบบคิดหนักอยู่พอสมควรว่าแบบจะทำได้ดีหรือเปล่า
อืม
จะทำได้เท่านิยายหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ทำดีที่สุดแล้วครับและผลตอบแทนที่เห็นมาก็ทุกๆคนนั่งอยู่ตรงนี้
เออ